เสร็จแล้วจ้ะ มันไปตายเพราะครูนี่แหละ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เรื่องสีมือก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไปซื้อใหม่ได้
มันมีความสุขกว่าอยู่กับเมียไหม รูปๆคำคำลอกกับเบ็ดเนี่ย ตอบชัดๆดิ ว่าไง คือคักคือแน่แท้ กับเบ็ดกับลอกเนี่ย โอ้ยได้รูปได้คำได้บายนี่เฮงเต็กกว่า
ผู้ที่อ่าน ว่า บีโอ
มีความสุขบ้างไหมตอบ ตอบสิ ตอบมาเดี๋ยวนี้ นะเนี่ยทุกคน วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็ วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็จะ รูปรับรูปรูปคำคำอีสาวสาวพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยสาวสาวเนี่ยสาวน้อยสาวใหญ่สาวเล็กสาวเท่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ย จะลงแดงแล้วไง ไม่ได้ไปตกปลา ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละก็ตามที่เราคุยกันไว้ถ้ากล้าก็ ถ้ากล้า กล้าให้ก็กล้า กล้าแบบถ้าเกิดว่ากล้าให้ทำ <laughs> ถ้ากล้าให้ฉันก็กล้าให้เหมือนกันนะจ๊ะ ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น ให้คิดก่อนอ่ะสักไปนั่งคิดก่อนนะ กลับมาค่อยให้คำตอบโอเคปะ โอเคปะ เอามาทางนี้ สิลักไปขายให้เบิดเบิ่ง มาสิให้
โอเคพ่อ
จะให้ฮือ
พ่อลงเฟซได้เลยลงเฟซให้ได้เลยเดี๋ยวหนูนี่ให้ แหละ เดี๋ยวหนูพิมพ์ไปหา
ฮือเอาลักไปขายร้องไห้ฮือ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  ดูอุปกรณ์นะ
ห่วงเบ็ด
มันทนุถนอมยิ่งกว่าลูกกับเมียอีกขอบอกทุกคนดูดิ นะซองมันก็นิ่มนิ่ม
รักเบ็ดรักเป็ด
ซองนิ่มมากใส่ลงใส่ลอกโอ้ยดู มีที่เก็บอย่างดี อืมนี่เห็นไหม ดูกระเป๋าดิ
อู้
อืม
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูสิเนี่ยเนี่ยนะเก็บ
อู้ยาวมาก
เก็บเบ็ด รักกว่าเมียไหมอ่ะ ตอบ พูดมา
เมียมากกว่า
ไม่น่าใช่อะการกระทำคำพูดมันสวนทาง
จริงด้วย
การกระทำคำพูดมันสวนทางนะเสีย รักเมียมากกว่าแต่กูเห็น <laughs> รูปๆคำคำเบ็ดทุกวัน เมียไม่เห็นรูปๆคำคำบ้างเลย
หนูที่หนูอ่ะหนูมีเบ็ดอยู่แล้วแต่หนูไม่ได้แบบว่าชอบเบ็ดชอบไปตกปลาบ่อยนะ
อะไรเอ่ย รูปรูปคำคำทุกวัน อะไรเอ่ย ยาว
ก็รู้แล้วครับเบ็ด
ๆสั้นๆยาวๆ รูปรูปคำคำทุกวัน
ก็เบ็ดเนี่ย
มียันไซส์มินิ
โอ้โห เอาไปได้กี่อันในการเป็นงูแล้วมั้งเนี่ย แล้วสองอันนั้นอ่ะ
ใส่ได้ทุกครั้ง
เอาไปโดน เบ็ดเยอะเบ็ดเยอะ